นี่หน่อไม้ก็ต่อไปก็สิใส่ข้าวเบื่อได้ทุกคนจืดแล้วนี่นะนี่จืดแล้วน้ำยานาง หวาดลงไปเลยอ้าหลายแล้วนี่ มีทั้งกระดูกหมูพร้อมนะทุกคนนี่ เป็นแซ่บเด้บัดนี้ นี่ สวัสดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับช่องการ์ตูนสาวภูไทคือเก่ามื้อนี้ทุกคนก็สิมาแกงหน่อไม้นะย้อนมาอื้อกับบักหลายๆนึงทุกคนพอดีได้แกงหน่อ นี่ทุกคนมื้อนี้เขาสิมาแกงหน่อไม้เนาะหน่อไม้นี่มีแต่หน่องามๆ หน่อไม้ในแกงทรงละแซ่บเนาะมาเบิ่งนำกันเนาะเขาสิแกงหน่อไม้เนาะ
หาก็ไปหักมาใหม่ๆสดๆว่ะ
นี่เด้อทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้เขาก็สิมาปอกหน่อไม้เนาะอันนี้ก็เตรียมปอกไว้ไหนแล้ว
หลังจากไปหามาเลย
คนก็สิมาปอกหน่อไม้เนาะสิเก็บแกงหน่อไม้มื้อนี้กินแกงหน่อไม้มาง่ายเนาะทุกคน นี่จ้า โอ้มีแต่หน่องามๆพอดีแกงเลย อันนี้
ทรมานดิ
นี่ทุกคนหลังจากปอกแล้วแล้วก็ค่อยจะสิมาล้างเนาะ ล้างหน่อไม้ล้างแล้วก็ เอาไปคั่นเอาไปหั่นนะทุกคน หั่น หั่นแล้วก็สิแกง โอ้งามแฮงนะทุกคนนะนี่ นี่ บัดนี้ก็สิเอาไปหั่นเป็นต้นเนาะทุกคน นี่ทุกคนอันนี้ก็คือเห็ดมาเกี่ยมใส่แกงหน่อไม้เนาะ เฮาสิไปซื้อเอาเห็ดอันอยู่ตลาดเนาะเฮาบ่ได้ไปหาเห็ดอยู่ดงนะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็เกี่ยมไว้ใส่แกงหน่อ นี่ทุกคนหลังจากกันซ้อมแล้วก็สิมาล้างเนาะอันนี้ก็เกี่ยมไว้ใส่แกงหน่อหั้นแหละทุกคน นี่ทุกคนรับรองว่าแกงหน่อไม้มื้อนี้นะแซ่บแน่นอนเลย นี่ทุกคนหน่อไม้เฮากะ ฝาดแล้วแล้วเด้มีแต่เอาไปต้มให้มันจืดบัดนี้นะ ไปกันเลยทุกคน นี่ทุกคนวันนี้ก็สิเอาลงไปต้มก่อนเนาะ ต้มมันจืดแล้วเราต้องมาปรุง ว้า
น้ำน้อยโพดเด้อ
วนี่จ้า นี่ทุกคนอันนี้คือปิ้งมันเนาะ ปิ้งมันเป็นตาแซ่บเลยทุกคน
ป้าในน้องนิ้งก็มีบอก
มีแกงหน่อไม้แล้วก็ปิ้งมัน
นิ้งเออป้าน้อง
อันนี้ปิ้งมัม
มันคลอทะเล
ผู้ใดเคยกิน มัม
คลอทะเลไอ้บ้านก็ได้
โอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะมัม
เห็ดคลอดิ
นี่อันนี้มัน ปิ้งมันเนาะ
ปิ้งมันแต่อย่าไปขุดเนาะจะชัวได้บ่มีมันเนาะ
อืม มาทุกคนมาเบิ่งหน่อไม้ว่ามันสิ ใกล้สิจืดแล้วบ่นี่ทุกคนใกล้สิได้แกงแล้วแหละใกล้สิเอาข้าวเบื่ออิหยังใส่แล้วก็
จืดได้จืด
มันจืดแล้วก็ถือว่าได้เนาะทุกคนเนาะนี่ ซิมมึงดูสิไอ้ดาว
ชิมไม่กันไม่จืด
นี่ทุกคนอันนี้ก็คือข้าวเบื่อเนาะเกี่ยมใส่แกงหน่อไม้
อืม
นี่ตำแล้วละอันนี้นะ
น้ำยานางแล้ว
ยำยานางแล้วก็ข้าวเบื่อแล้วก็อันนี้ก็ เครื่องใส่แกงแหละทุกคนแล้วก็มีอันนั้นพร้อมทุกคนบ่แม่นเบิดแต่ส่ำนี้เดะ นี่กระดูก
อ้าวกระดูกหมูก็ใช่นะ
กระดูก
เอาไปต้มใส่กันเนาะบ่ฮะ
กระดูกใส่แกงเนาะ
แม่พูดว่าอย่าลืมนะลืม
นี่ทุกคนนี่ก็คือปิ้งป่าเนาะปิ้งป่าอีก
เอาปลาเอือบปลาแดก
นี่ปลาเอือบปลาแดก
ปนาลืมเอือบปลาแดก
ปิ้งป่ายังบ่พอมีปิ้งมันนำ
อืมมัน ปิ้ง มันมีอาหารหลาย คือบ่ทาพริกนะมันก็มีสีสันแล้ววะ
หลายหลาย นี่หน่อไม้ก็ต่อไปก็สิใส่ข้าวเบื่อได้ทุกคนจืดแล้วนี่นะนี่จืดแล้ว แกงหน่อไม้น้ำยานาง หวาดลงไปเลยอ้าหลายแล้วนี่ มีทั้งกระดูกหมูพร้อมนะทุกคนนี่ เป็นตาแซ่บเด้บัดนี้
หาตั้งหลายโลกคือเสา
คนโคเลโคเลให้มันเข้ากันนะทุกคนบัดนี้ก็
ตั้งหลายคือเฮาบ่ แต่วันเสาร์นี่ก็จะมาอีกวันบ่ อืมตั้งหลาย เมื่อแล้ว
นี่ทุกคนตอนนี้ใส่ปลาแดกเนาะ ใส่ปลาแดกแล้วเอานี่บ่ได้
อืม
นี่ตอนนี้กำลังใส่ปลาแดกปลาร้า ปลาแดกหรือว่าปลาร้าเนาะ หอมแล้ว
โอ๊ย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 
นี่คือค้างไว้เป็น โอ้ข้าวเบื่อเนาะทุกคนเทลงไปแล้ว
หลายเด้อ
หน่อไม้หม้อใหญ่
แยกออก
หม้อเยอะเด้อทุกคน
มันคือบ่เปื่อย คนดีๆเด้
นี่เอาเห็ดลงไปเนาะตอนนี้นะทุกคน
อุ้ยกินไป
เออ โอ้มีหมกเห็ดหลองอีก นี่
ปลาแดกอันนี้พอดีแล้วหรือว่าใส่ปลาแดกอันนี้บอก
ถ้าซิมก่อนเราใส่เกลือแล้ว
เออเอาชิมหลายๆคนไหม แล้วก็ไปเวลากินเราจะหมดติแบบนี้นะ
แม่น
พอมือตัวเองเห็ดเองชิมเองดิ ไปถึงนะ
ซิมซิมบัดนี้เรา ว่ายังจางอีก นี่จ้าแกงหน่อไม้สุกเลยทุกคน
ทุกคนมาฮอดนี้ข้อยก็สิขอปิดคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เป็นแนวใดก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้ข้อยแหน่เด้อทุกคน เพื่อว่าเป็นกำลังใจ พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อต่อไปเนาะทุกคน ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย